เมื่อวานนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ ก็บอกว่า คือ ฝ่ายค้านเนี่ยโจมตีรัฐบาลนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็กังวลเรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำมันโดยคุณธนกรก็บอกพลเอกประยุทธ์เนี่ยติดตามสถานการณ์พลังงานโลกอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะน้ำมันเพราะว่าเป็นภาระเร่งด่วนนะคะที่ต้องหาทางออกในการช่วยเหลือ สิ่งสำคัญเนี่ยต้องเข้าใจว่าปัญหาราคาน้ำมันแพงเป็นปัญหาระดับโลกค่ะที่ทุกประเทศกำลังเผชิญอยู่จากวิกฤตรัสเซียยูเครน ไม่มีใครหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ ถ้าชี้แจงความเป็นจริงแบบนี้คนจะเข้าใจความจริงมากขึ้นแล้วก็จะหันมาช่วยกันประหยัดพลังงาน
ครับ
นะคะคุณธนกรบอกว่าตอนนี้มันยังคงมีผู้ที่ไม่หวังดีพยายามจะบิดเบือนให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าราคาน้ำมันในประเทศไทยแพงกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคคุณธนกรก็เลยเอาข้อมูลตัวเลขมาแล้วข้อมูลนี้ยืนยันได้อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุด เมื่อ 9 มีนาคมที่ผ่านมานะคะราคาน้ำมันเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นดีเซลกับเบนซินนะคุณธนกรแถลงรายละเอียดละเอียดเลยทีเดียว ข้อมูลน้ำมันดีเซลขายปลีกนะราคาหน้าปั๊มราคาเฉลี่ยของโลกเนี่ยอยู่ที่39.99 บาทนะคะ
เอาตีว่า40 บาทแล้ว
ก็คือ40 บาทนั่นแหละอันนี้ราคาเฉลี่ยของโลกนะคะ นอร์เวย์อยู่ที่88 บาท 69 สตางค์
ฮะ 88 บาทเลยนะ
88 บาทเกือบ 89 บาทฮ่องกง82
อ๋อ
บาท 34 สตางค์อังกฤษ69 บาท 79 สตางค์ญี่ปุ่น42 บาท 72 สตางค์อเมริกา41 บาท 48 สตางค์ทีนี้มาดูประเทศในอาเซียนค่ะ ประเทศในอาเซียนนะคะสิงคโปร์อยู่ที่64 บาท 14 สตางค์เมียนมาค่ะ43 บาท 73 สตางค์สปป.ลาว37 บาท 42 สตางค์ฟิลิปปินส์36 บาท 90 สตางค์อินโดนีเซีย31 บาท 51 สตางค์เวียดนาม31 บาท 10 สตางค์กัมพูชา30 บาท 90 สตางค์และประเทศไทย29 บาท 94 สตางค์
ถ้าไม่นับรวม2ประเทศที่เขาผลิตน้ำมันแล้วก็เอาน้ำมันไปขายเองได้อย่างบรูไนกับมาเลเซีย
ค่ะ
เราถูกที่สุด
เราถูกที่สุดเพราะเราช่วยตรึงราคาดีเซลเอาไว้
คือพอเราพูดแบบนี้คุณณัฐยาพอเรายกราคาที่ นอร์เวย์ที่อะไรต่างๆที่มันแพงๆขึ้นมาเนี่ยนะ คน เคยมีคนเข้ามาด่าว่า ก็คุณไปยกฝรั่งคุณรู้ไหมว่าเขารายได้วันละเท่าไหร่ผมอันนั้นคนละประเด็น คือเรากำลังจะบอกว่าราคาน้ำมันแต่ละประเทศมันเท่าไหร่ส่วนเรื่องค่าแต่ละประเทศนั้นเขามีค่าครองชีพสูงค่าครองชีพแพงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
กลับกัน นะครับถ้าคุณบอกว่าอย่ามายกเลยว่านอร์เวย์88
ค่ะ
บาทนะ เขาเงินเดือนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ไทยเรารายได้เท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่อย่างนั้นผมยกลาวสปป.ลาวเนี่ย ค่าแรงเขาถูกกว่าเราไหม
ค่ะ
นะแต่ทำไมน้ำมันดีเซลเขา37 บาท
ค่ะ
กัมพูชาเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะก็30 บาท 90 สตางค์ฟิลิปปินส์36 บาท 90 สตางค์
ค่ะ
เวียดนาม31 บาทแบบนี้คุณจะอธิบายว่ายังไง นะคือ
เพราะว่านี่ก็บ้านใกล้เรือนเคียง
บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็ไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายค่าครองชีพอะไรต่างๆนี่ ก็ไม่ได้แพงกว่าเรา
ค่ะ
ค่าแรงไม่ได้แพงกว่าเราเอาง่ายๆแบบนี้แต่น้ำมันคือมันเป็นเรื่องที่หนึ่ง เราไม่ได้บอกว่าดีหรือเลวแต่ว่าความจริงมันเป็นแบบนี้นะก็ต้องบอกความจริงกันไปนะ
ค่ะมาดูน้ำมันเบนซินกันบ้างนะคะคือกรณีดีเซลเนี่ยเราอุ้มไว้อยู่ราคามันจึงไม่ทะลุไปที่30 บาทแต่นี้มาดูน้ำมันเบนซินกันบ้างน้ำมันเบนซินเนี่ย คุณธนกรก็เอาข้อมูลมาวันที่9มีนาคมเช่นเดียวกันนะคะราคาเฉลี่ยของโลกนั้นอยู่ที่42 บาท 67 สตางค์ต่อลิตรนะคะมาดูราคา ในอาเซียนเลยราคาในอาเซียนสิงคโปร์เนี่ยแพงนะคะอยู่ที่72 บาท 42 สตางค์
ครับ
สปป.ลาวอยู่ที่48 บาท 95 สตางค์เมียนมาอยู่ที่42 บาท 78 สตางค์ฟิลิปปินส์อยู่ที่41 บาท 63 สตางค์เวียดนาม39 บาท 52 สตางค์ส่วนประเทศไทยนะคะเรามีน้ำมันเบนซินอยู่หลายกลุ่มนะคะเบนซิน95เนี่ยจะอยู่ที่46 บาท 76 สตางค์ส่วนโซฮอล์95อยู่ที่39 บาท 35 สตางค์ซึ่งถ้าดูแล้วราคาของเราไม่ได้กระฉูดกระโดดขึ้นไปจากประเทศเพื่อนบ้านเลย
ครับ แล้ว ก็ต้องทำความเข้าใจเพิ่มอีกนิดหนึ่งเพราะว่าอย่างราคาน้ำมันอย่างเบนซินเนี่ยแต่ละประเทศมีโครงสร้างราคาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางประเทศเขาเก็บภาษีมากเก็บภาษีน้อยต่างกันไปมันก็จะไปบวกในราคาเนื้อน้ำมันแต่ว่าโอเคแล้วก็อิงราคาเฉลี่ยของโลกอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
42 บาท 67 สตางค์อย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนราคาก๊าซ LPG ภาคครัวเรือนนะครับ ราคาณวันที่ 9 มีนาคมปี 65 ราคาเฉลี่ยของโลกอยู่ที่ 47 บาท 41 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ไล่เป็นรายประเทศยกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับสวีเดนเนี่ยอยู่ที่ 81 บาท 48 สตางค์ต่อกิโลกรัมอังกฤษ 56 บาท 50 สตางค์เกาหลีใต้ 54 บาท 89 สตางค์อินเดีย 52 บาท 17 สตางค์ออสเตรเลีย 52 บาท 13 สตางค์ฟิลิปปินส์ 45 บาท 30 สตางค์กัมพูชา 37 บาท 65 สตางค์ไทย 18 บาท
อืม
87 สตางค์ต่อกิโลกรัมถูกกว่าที่พูดมาทั้งหมดเลยนะครับเราแพงกว่าประเทศรัสเซีย
ค่ะ
รัสเซียเขามีก๊าซเป็นท่อๆขายไปทั่วยุโรปเลยทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับ
ของเขาเอง ค่ะ ค่ะ
ว่าราคาแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเอาตัวเลขมากลางหรือนักการเมือง ที่มีความรู้มีข้อมูลอยู่ในมือผมไม่เชื่อว่าคนที่ออกมาพูดเรื่องพลังงานไม่มีข้อมูลพวกนี้คุณนันทิยา
อืม
เราเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากเลยเข้า Google หาได้ข้อมูลกระทรวงพลังงานเขารายงานทุกวัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยนี่เป็นราคาเห็นว่าเราไม่ได้แพงกว่าคนอื่นอย่างแก๊ส LPG อย่างที่บอกไปเนี่ยทุกวันนี้อยู่ราคานี้ได้เพราะเราอุ้มกันอยู่เราตรึงกันอยู่ซึ่งมันถึงจุดที่แบบมันตรึงกันแบบเดิมเนี่ยไม่ไหวแต่ก็ไม่ได้แบบปล่อยทิ้งทีเดียว
อืม
นะก็พยายาม มีส่วนกลางเนี่ยช่วยอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ผ่อนคลายกันบ้างคือคุณบ้างผมบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยรัฐบ้างประชาชนบ้าง
อืม
แบกรับแบ่งกันไปนะครับ
ค่ะแล้วก็สถานการณ์วิกฤตของโลกที่มันส่งผลต่อราคาน้ำมันเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านั้นหลายๆรัฐบาลก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันก็พุ่งสูงขึ้นในสถานการณ์วิกฤตเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเมื่อปี 2516 สมัยรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจรตอนนั้นเศรษฐกิจโลกขยายตัวความต้องการน้ำมันสูงในปี 2522 รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ตอนนั้นโอเปกขึ้นราคาน้ำมันนะคะราคาปี 2533 ถึง 2534 รัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันเกิดสงครามอ่าวเปอร์เซีย รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ราคาน้ำมันดีเซลในขณะนั้นในรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์เนี่ย 44 บาท 24 สตางค์นะคะ
ดีเซลนะฮะ
ดีเซลนะคะส่วนน้ำมันเบนซินอยู่ที่ 42 บาท 89 สตางค์พอมาช่วงปี 57 รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นน้ำมันดีเซลก็ตรึงราคากันเอาไว้อยู่ที่
ครับ
29 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรแล้วก็เบนซินพุ่งขึ้นไป 49 บาท 15 สตางค์ต่อลิตรซึ่งก็ต้องดูด้วยว่าเวลาเปรียบเทียบต้องดูด้วยว่าตอนนั้นราคาน้ำมัน
ตลาดโลก
ในตลาดโลกในยุคนั้นเนี่ยเท่าไหร่แล้วราคาน้ำมันในตลาดโลกในยุคนี้เท่าไหร่
ครับ
นะคะราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้อยู่ที่120นะ
ครับ
ประมาณนั้นนะ 120 130เนี่ยแต่ยุคถ้าจำไม่ผิดยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเกิน100ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลมานิดหน่อยประมาณ 100 102 103บาท100
ฮะ ร้อยต้น
102 103ดอลลาร์นะคะนี่แหละ
คือข้อมูลพวกนี้มันจะทำให้เราไม่มีอคตินะในการพูดหรือในการวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันนะครับว่าอย่างที่ผมบอกบางคนโอ้ยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะแสดงว่าอายุน้อยเพราะคุณเพิ่งเกิดแต่ถ้าคนเนี่ยคนรุ่นโฆษกพรรครุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องมีข้อมูลเหล่านี้ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เคยมี
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหนึ่งที่ราคาน้ำมันเบนซินล่อไป50 บาท
ใช่ใช่
2 ลิตรร้อยนะไม่ต้องตกใจเราเคยเจอมาแล้วถามว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นภาวะที่เราไม่ชอบอยู่แล้วแหละนะครับทุกคนก็เดือดร้อนกันไอ้เรื่องเดือดร้อนก็เดือดร้อนแต่เรื่องความจริงก็ต้องพูดกันให้มันตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่มีแฟนรายการอยู่ออสเตรเลียบอกว่าแฟนต่างประเทศคุยถึงแก่นรายงานราคาน้ำมันกันหน่อย
ค่ะ แพงไหมคะ
นี่คุณเวอยู่ออสเตรเลียตอนนี้2เหรียญ10 เซนต์ ประมาณ48 บาทต่อลิตร
ค่ะอยากจะรบกวนคุณเวหน่อยว่าอันนี้ขึ้นมาเยอะไหมจากราคาปกติแล้วก็หลังจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยราคาน้ำมันที่ออสเตรเลียขึ้นมาเยอะหรือเปล่า
ฮะ
คือจะเป็นการยืนยันได้ว่าด้วยสถานการณ์สงครามแบบนี้ ทุกประเทศมันก็กระทบเหมือนกันหมดอะนะคะค่ะถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปนะคะอยากรู้อยากได้ข้อมูลตรงนี้นะคะ
ครับนะ นี่ก็เป็น